น้ำปั่นนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปเป็น story ของ Yamaha R3 เรานะครับ เออก็ ตอนนี้ผมได้มีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งสำหรับรถผมขึ้นมานะครับ ก็คือ การจับใส่โช้ค Upside Down นะครับ นั่นนะครับทุกคนฟังไม่ผิดครับ R3 จะใส่ Upside Down ก็คือรถผมโช้คเดิมเป็น telescopic นะครับ ก็คือ มันเหมือนโช้ครถเล็กทั่วไปอะครับ แต่ตอนนี้คือผมต้องการจะใส่ Upside Down เนี่ยแหละ เออ ผมอยากใส่มานานแล้วแต่ผมไม่มีตังค์เบิกใหม่มัน สองหมื่นห้า เออ ของ R3 นะ R3 ตัวใหม่ แต่คราวนี้ผมได้มือสองมาในราคา เป็นมิตรนะครับ แล้วพอมาคำนวณแล้วมัน ถูกกว่าเกินครึ่ง นะครับ คือเกินเกินครึ่งของที่เราจะต้องไปเบิกมือหนึ่งนะครับ เออ แล้วผมได้มาตอนนี้คือสภาพโอเคมาก ก็เดี๋ยวเราจะต้องเป็น story นะครับว่าเราจะตามหาของเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่กับตัวแล้วคือโช้คนะครับ Upside Down หนึ่งอย่าง ใช่ มีมีแต่ตัวโช้คนะ แล้วผมจะต้องไปตามหาแผงคอบนนะครับ อันบนที่ตรงเสียบกุญแจแล้วก็แผงคอล่างนะครับ ก็ถ้าใคร เป็นแฟนช่อง SKY NAMPAN ก็รู้ว่า SKY NAMPAN ชอบแต่งรถแบบว่าผิดปกตินะครับ ก็เดี๋ยวไว้ดูกันนะครับว่าเราจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดู Upside Down นะครับไป นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มี โช้คหน้านะครับ นี่โช้คก่อนนี่โช้คหน้า Upside Down นะครับนี่ของ Yamaha R3 อันนี้เป็นฝั่งซ้ายนะครับ แต่ก็จะมีรอยนะครับ มันเป็นของมือสองก็จะมีรอยประมาณนี้ เห็นไหมในกล้อง อืม หนักนะครับ ถึงไม่อยากถือให้ดูนานเพราะมันหนักนะครับ โอ้ย นี่นี่ก็คือของ R3 นะครับ ของ R3 จะมีรูให้ใส่ปลั๊ก เอ บี เอส นะครับ ถ้าเป็นของ r25 ตัวใหม่จะไม่มีนะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้ รอยก็เนี่ย นี่ครับ อันนี้รอยนี้จะใหญ่หน่อย อย่างว่าของมือสองได้ราคามาถูกมาก นี่นะครับ ก็ เราก็จะต้องไปตามหาแผงคอนะครับ แผงคอบน แผงคอล่าง แฮนด์นะครับ แล้วก็บังโคลนหน้า ที่เหลือเราก็ แปลงร่าง R3 มันได้แล้วนะครับ ก็ ไปเรามีอะไรที่ไหนอีกเราก็จะใส่เข้าในคลิปอีกทีนึงนะครับผม ไป ก็สวัสดีอีกตอนนึงนะครับผม วันนี้ก็ โปรเจกต์ Upside Down ครับ ตอนนี้ผมได้ได้แฮนด์มาแล้วอ่าแล้ววันนี้แผงคอรถผมก็มาส่งแล้วนะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวเราจะไป ใส่กันนะเฮ้ย เหมือนจะปรับโหมดกล้องผิดนะเลนมันวายเกินไป ไม่เป็นไรหรอก ก็ตอนนี้ก็ อะไรอย่างที่คนรู้คือโช้คได้แล้ว แล้วตอนนี้ผมก็ได้แฮนด์ กับแผงคอ อ่ะ แผงคอบนแผงคอล่าง ตอนนี้ก็เหลือจะไปติดตั้งนะครับ ที่ร้านที่ผมสั่งอะไหล่ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนใส่นะ ว่ามันต้องดัดแปลงอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ แต่ที่ผมรู้มาทุกคนบอกผมมาก็คือใส่ได้เลยนะครับ ถอดของเก่าปุ๊บใส่ของใหม่ขึ้นไปเลย แต่เดี๋ยวเราไปดูกันถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันต้องทำอะไรบ้างครับ ในการแปลงบน upside down นะครับผม นี่ผมจะแบบสาระมาเต็มนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันตอนใส่อีกทีหนึ่งนะครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แบบว่าใส่เสร็จแล้วนะ โช้คหน้า Upside Down ของ R3 ตัวเก่านะ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูกันก่อน นี่ แฮแด นี่กระบอกทองทองนี่นะ ไม่ได้ใส่ครอบนะ อันนี้คือโช้คจริงๆ นี่ดูดูเนี่ย ไม่มีครอบนะ นี่ดูยันข้างในเลย เห็นไหม ก็เดี๋ยวเราจะมา ตอบคำถามนะครับ ที่คนจะถามกันบ่อยๆว่า R3 ใส่ Upside Down ต้องแปลงอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดทั้งหมดก่อน โดยรวม อันนี้คือโปรเจกต์ Upside Down คือ เราเบิก Upside Down ของ R3 สองพันสิบเก้า นะครับ มาใส่ เราไม่ได้เอารุ่นอื่นมาใส่ เราเลย ไม่ต้องแปลงอะไร ผมบอกตรงนี้นะ ไม่ต้องแปลงอะไรทั้งสิ้น คือเราสามารถเบิกศูนย์มาใส่ได้เลย โดยไม่ต้องเจาะหรืออะไรทั้งสิ้น นะครับ ให้ดูกันก่อน นี่ ใส่แล้วมันหล่อจริงๆ แต่ตอนนี้มันย้อนแสงว่ะ อ่ะ ให้ดูด้านนี้ ก็มาเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกบ้างว่าเราต้องเบิกอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกที่ต้องมีก็คือโช้ค หน้า upside down ครับ เพราะว่าถ้าไม่มีโช้คเราก็จะไม่สามารถทำรถมีโช้ค upside down ได้ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูกันก่อน เห็นไหมเอ่ย นี่ โช้คสีทองทองนี่นะ นี่ นี่ดูยังข้างในนี่คือ upside down แท้นะ ไม่ได้ใส่ครอบ พูดไว้ก่อนเลย เพราะว่าในกลุ่มส่วนใหญ่จะใส่ครอบกัน และก็อย่างที่สองนะครับ ก็คือแผงคอบนและล่าง อ่านับเป็นสองสามเลยแล้วกัน อันนี้แผงคอบน นี่ ก็เป็นเบอร์ของ R3 ตัวใหม่นะครับ สองพันสิบเก้า ที่มันจะเป็นตัวเนี้ย เออ แล้วก็แผงคอล่างนะครับ ชิ้นนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่ น่าจะเห็นแหละ ทุกคนน่าจะรู้ว่ามันคืออะไร ถ้าคนขับมอเตอร์ไซค์นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเบิกก็คือบังโคลนหน้า อ่ะ นี่ต้องใส่ของ R3 ตัวใหม่นะครับ ใส่ของตัวเก่าไม่ได้ เพราะว่าจุดยึดน็อตเนี่ยมันเปลี่ยนไป แล้วก็ตรงนี้มันยึดไปเป็น ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้เก็บงานนะ นี่ เพราะว่าขาปกติอันเก่าบางโคนมันยึดน็อตตรงนี้ไง แต่นี่ยึดตรงนี้ เราต้องไปหาซื้อแบบเหล็กรูก็ได้ ต่อเข้าตรงนี้นะครับ แต่ผมมันยังไม่ทำ ก็เลยไว้อย่างนี้ก่อน นี่นะ ปั๊มก็ใช้อันเดิมนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น ใช้ขาเดิม เอ บี เอส ก็ใช้ได้ ใส่ได้เหมือนเดิม ประมาณนี้ แต่มีอย่างหนึ่งที่ทุกคนต้องทำนะครับ คือการเจียเบ้ากุญแจ ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เห็นภาพนะ มันจะเป็นตัว ตัวเนี้ย เออเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้คือจากแผงคอลงมานะ แล้วตรงเนี้ยคือเบ้ากุญแจ อันนี้คือเบ้ากุญแจ แล้วเนี่ยจะมีตรงนี้ ก็คือของเดิมอ่ะ มันจะถูกเชื่อมติดกันไว้กับแผงคอเลย คือเพื่อกันกันขโมยนะครับ แต่ถ้าเราไปทำเนี่ย เราจะต้อง เอ่อ เรียกไงดี เจียให้ร้านเจียออกให้นะครับ เจียตรงหัวน็อตอ่ะ แล้วเราจะสามารถถอดออกได้เลย แค่นี้อย่างเดียวที่ต้อง ที่ต้องเรียกไง ต้องเจาะ เออ ต้อง ต้องดัดแปลงนิดเดียว อ่ะ เรียกแปลงก็ได้ อ่ะ กูยอมพูดก็ได้ มันต้องแปลงนิดนึงนะครับ เพื่อใส่ เนี่ย แค่นี้ก็คือจะสามารถใส่โช้ค upside down ได้เลย และราคาในการแปลงคร่าวๆนะครับ ถ้าเป็นของมือหนึ่งทั้งหมด มันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ประมาณนี้ บวกลบกันไปแล้วแต่ที่ หรือแต่แล้วแต่ช่วงว่ามันจะขึ้นราคาหรือเปล่า แล้วก็แฮนด์ ใช่ใช่ลืมลืมแฮนด์ นี่นี่นี่แฮนด์ ต้องใส่ของขนาดขนาด สี่สิบเจ็ด มิลนะครับ เป็นของ R3 ตัวใหม่ ถ้าของตัวเก่าแกนโช้คมันจะขนาดแค่ สี่สิบเอ็ด มิล ซึ่งมันจะเล็กกว่า ถ้าเราจะเอาแฮนด์เดิมมาใส่จะใส่ไม่ได้นะ ต้องเปลี่ยนออก ผมก็เลยต้องยอมขายแฮนด์หมอบที่ผมโคตรชอบไปแล้ว กลับมาใส่แฮนด์เดิม แต่ก็ไม่เป็นไร แลกกับโช้ค upside down เพื่อความหล่อแล้ว แต่ถ้าหาโช้คแต่งขนาดนี้ได้ก็ก็ใส่ได้ครับ แต่สำหรับ R3 ตัวเก่า จะมีปัญหาตรงนี้นะ ถ้าเราไปใส่แฮนด์แต่ง นี่ครับ ชิ้นคอนโซล อันนี้มันเป็นแฮนด์แฮนด์เดิมไง มันเลยห่างอยู่ แต่ถ้าเป็นแฮนด์แต่งองศาจะกดกว่านี้มันน่าจะขูดนะ มันน่าจะขูดที่ผมรู้มา ที่เจอมากับตัวเองนี่แหละ มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน จะได้ทำคลิปเดียวจบ คนที่สามารถ คนที่เอาไปดูก็สามารถทำได้เลย ก็ตอนใส่อะตอนแรกว่าจะถ่าย แต่คือ เรียกไงดี ผมต้องไปอธิบายให้ช่างเขาเข้าใจนะครับ ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง ก็เลย ไม่ได้ถ่ายไว้ตรงนั้น ก็เลยมีนิดหน่อย แต่ว่าถ่ายคร่าวๆตอนใส่แล้วกับตอนถอดอะไรอย่างนี้ ก็จะมีแค่นี้ส่วน เบิกแผงคอบนแผงคอล่างแฮนด์โช้คบังโคลนหน้านะครับ พวกแค่นี้ใช้ได้เลยแล้วก็ พวกลูกปืนลูกปืนแผงคอ ลูกปืนอะไรพวกเนี้ยหรือตัวยึดเบ้าอ่ะ ใช้ของเดิมได้หมดเลยถ้าของเดิมไม่ชำรุดแต่ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนได้หรือว่ามีเงินเงินเหลือในตรงนี้ก็ เปลี่ยนดีกว่าตามอายุการใช้งานนะ แต่ผมมาใช้ของเดิม คือมันใส่ได้หมดเลย แล้วก็มีอะไร ใส่ upside down แล้วการใช้งานเป็นยังไงเหรอตอนนี้ยังยังจับไม่ได้นะเพราะผมไม่ชิน เพราะโช้คอันเก่าผมมันค่อนข้างจะ มีปัญหาแล้วมันมันเป็นอันที่ตัดมาก็เลยยังไม่ชินอันนี้มันเป็นแบบว่าของเดิมก็เลย เดี๋ยวปรับตัวสักพักก่อนเดี๋ยวจะทำคลิปอีกทีนึงครับตอนขับอะไรอย่างนี้ ก็เนี่ยคร่าวๆนะครับนี่ ก็เดี๋ยวมี footage ให้ดูนะครับว่าเอ้ยมันสวยขนาดไหนเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูเลยนะครับ ก็เนี่ยแหละคร่าวๆนะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยทักมาได้ที่ Facebook SKY Nampan นะครับหรือว่าคอมเมนต์ไว้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะเพราะว่าคลิปนี้ผมตั้งว่าตั้งใจว่าจะทำให้เป็นแบบว่าใครอยากทำ มาช่วยกันแบบว่าเรียกไงดี คนที่อยากทำแต่เขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ก็คือจะช่วยๆกัน ช่วยๆกันนะเออจะได้ใส่ๆหล่อๆไปด้วยกันนะครับ แค่แค่นี้แหละคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง SKY Nampan นะครับแล้วก็ถ้า ใครทำอะไรไม่ได้จริงๆก็ทักมาถามได้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ